นี่นะครับเพื่อนๆดูภาพมุมกว้าง นี่พันธุ์สามสายพันธุ์อายุได้ประมาณสักสามเดือนกับประมาณห้าวันละ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องจะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะต้องจะพาเพื่อนๆมาดู มันสำปะหลังพันธุ์สามสายพันธุ์ ซึ่งแปลงนี้ของน้าโต้งปลูกเมื่อวันที่ประมาณสักยี่สิบแปด เดือนมกราคมสองห้าหกสี่ ตอนนี้ก็จะสักสามเดือนกับเดี๋ยวมาสัก สี่ห้าวันละ อายุได้ประมาณสามเดือนกับอีกประมาณสี่ห้าวันนี่ก็สูงมากแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือประมาณจะคอน้าโต้งได้แล้วจะรีไม่ดีก็จะท่วมหัวด้วยซ้ำไป เอ่อประมาณสัก ร้อยหกสิบห้าเซนละ วันน้าโต้งสูงร้อยหกสิบสี่ นี่ครับเพื่อนๆสูง งามครับ แปลงนี้อยู่ติดถนน นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะโต้งจะพามาดูหัวว่าพันธุ์สามสายพันธุ์อายุสามเดือนเนี่ยจะโตแค่ไหนละเขาหัวเขาใหญ่แค่ไหนละ แปลงนี้นะต้องฉีดปุ๋ยทางใบไปแล้วสองครั้ง สักอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะพ่นครั้งที่สามแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดิน ถือว่าก็โตใช้ได้แล้วนะครับ แปลงเนี้ย นี่นะครับเพื่อนๆดูภาพมุมกว้าง นี่พันธุ์สามสายพันธุ์อายุได้ประมาณสักสามเดือนกับประมาณห้าวันละ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องจะ พามาดูหัวเขาเป็นยังไงบ้างอันนี้ข้างล่างก็รกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ข้างบนแต่ก็คุมได้แล้วเราก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวต้องพามาดูหัวกัน นี่ครับ อ่า มันสามสายพันธุ์อายุประมาณสามเดือนห้าวัน นี่ครับเพื่อนๆสูงประมาณสักร้อยหกสิบแล้วสูงมาก เดี๋ยวมามาดูหัวกันเนี่ยเราต้องเลือกต้นเนี้ย กิ่งสวยอันนี้เนี่ยต้องจะโกยไว้พอสมควรละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าหัวเขา ดกแค่ไหน นี่ครับหัว โอ้ หัวใหญ่ใช้ได้นะครับเพื่อนๆนี่ฝนเพิ่งตกไปดินก็เลยซุยดีมากเลยแถวเนี้ย นี่ครับเพื่อนๆมันสามสายพันธุ์อายุประมาณ สามเดือนกับห้าวัน นี่ครับ นี่ นี่หัวครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้อีก เป็นไงเป็นไงครับเพื่อนๆ อึ๊บ ดูครับหัว นี่ครับเต็มไปหมดครับ นี่ครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนๆนี่ นี่ รอบต้นเลยนะครับ มันสามสายพันธุ์อายุ สามเดือนกับห้าวัน นี่ครับหัวเพียบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ประมาณสิบสี่สิบห้าหัวครับนี่หัวใหญ่ๆเขาก็ใหญ่กว่าขวดกระทิงแดงละนี่ครับลองลองกันลงมา เป็นไงครับเพื่อนๆอันนี้ ต้นที่หนึ่ง นี่ครับ อายุแค่สามเดือนกว่า นี่ครับสูงใหญ่ นี่คือสามสายพันธุ์ที่ผมบอกว่าโตเร็ว แล้วก็ดีกว่าแขกดำ แขกดำว่าดกสามสายพันธุ์ดีกว่า นี่ครับดูหัวเขาครับรอบต้นนะครับเพื่อนๆสำหรับทำไมหัวถึงใหญ่ได้ขนาดนี้เพราะหนึ่งคือผมพ่นปุ๋ยทางใบได้ อ่าพ่นปุ๋ยทางใบคือเพียนบูมอ่ะพ่นไปสองสามครั้งละ อ่าเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเนี่ยพ่นอย่างนี้ครับถ้าไม่หัว หัวใหญ่ กบไปแล้วจะดูต้นถัดไป นะครับข้างล่างร่องก็จะโล่ง ครับเดี๋ยวดูข้างบนยืนค่อยดูข้างบนนะ สูงไปแต่ครับเนี่ย เห็นแต่ต้นมันละเนี่ยครับ แต่มุดลงมาดูเดี๋ยวจะโกยหัวนี้ดูทีนึง เดี๋ยวจะโกยต้นนี้ดูต้นหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง ว่ามันสามสายพันธุ์อายุ สักสามเดือนนะหัวเป็นยังไง ครับผมโกยกันเห็นเลยนะ นี่ครับเพื่อนๆหัวแบบ โอ้โห นี่ครับ เพียบหัวนี่ นี่ครับ นี่ครับ หัวนี่ก็หัว เป็นชั้นๆอยู่เลย นี่ นี่ครับดูด้านนี้ก่อนนะ ช่อนี่ก็เพียบเต็มไปหมดแล้วครับดู ลกครับ เห็นเห็นเลยครับจะจะ นี่ครับ นี่ครับเนี่ย หัวเต็มไปหมด นี่ดูครับ นี่ครับเป็นยี่สิบกว่าครับเป็นชั้นๆหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดโอ้หัวเยอะมากครับเห็นรอบๆต้นเลยครับเนี่ย รอบต้นเลยแล้วก็หัวใหญ่มาก นี่ครับเพื่อนๆ ครบเลย เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ออกแล้ว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ อ่าผมมาถ่ายให้ดูหัวอ่ามันสามสายพันธุ์อายุ อ่าสามเดือนกับห้าวันเนี่ยหัวใหญ่ใช่ได้ไหมครับ ครับผมนี่คือ ผลจากการที่ผมใช้หนึ่งก็คือใช้ ขี้งัวรองพื้น สองคือพ่นทางใบ ผมพ่นเพียนบูมทุก หนึ่งเดือนสองเดือนแล้วก็สามเดือนนี่เดือนที่สามผมยังไม่ได้พ่นนะครับ แล้วพอเดือนที่สามเนี่ยผมจะใส่ ผมจะใส่ปุ๋ยเม็ด ครับ พอเดือนที่สามเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยเม็ด สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าบวกกับศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับไร่ละยี่สิบห้าโล แล้วก็เดือนที่ห้าผมก็ใส่ครั้งหนึ่งก็จะโอเคละพอละ ครับเพื่อนๆเห็นหัวเป็นไงครับก็คือแต่ละต้นเนี่ย แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยอย่างน้อยก็คือสิบสี่ สิบห้าหัวขึ้น แล้วเพื่อนๆคิดดูว่าไร่หนึ่งแล้วเนี่ย ต่อต้น อย่างน้อยกี่กิโล แล้วไร่หนึ่งอย่างน้อยก็ประมาณพันห้า พันห้าร้อยต้น เพื่อนๆคิดว่าจะได้ได้กี่ตันกันพอดูแล้วแต่ละต้นแต่อะไรนี่ก็คือเสมอกันหมด ครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆเลยครับเพื่อนๆคือ ใส่ปุ๋ยให้ตรงตามเวลาแล้วก็ ให้ปุ๋ยทั้งทางดินทางใบแล้วก็ลองอ่าเขาเรียกว่าอะไรปรับปรุงดินให้ดีๆเนี่ยมันเราก็จะงามหัวก็จะดกแบบเนี้ย นะครับเพื่อนๆ สำหรับ คลิปที่ว่าพามาดู มันสำปะหลังพันสามสายพันธุ์อายุสามเดือนกับอีกห้าวันเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ